บูล Overview Page Voice TV Overview YouTube Voice TV เว็บไซต์ voicetv.co.th โทรทัศน์ดาวเทียมช่อง 51 วันนี้ก็หลายเรื่องเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำเนียบแล้วก็ที่สภา ซึ่งทั้งหมดนั้นชี้ชัดว่าเราคงจะใกล้ได้เห็นนะครับรัฐบาลใหม่นะครับหรือว่าโอกาสที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใหญ่นะครับก็คงจะอยู่ในเส้นทางนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่วันไหนเวลาใดแค่นั้นเองที่จะจบด้วยการยุบสภาหรือว่าการยอมถอยของพลเอกประยุทธ์นะครับเริ่มต้นที่เรื่องของรัฐบาลกันก่อนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สัญญาณของรอยร้าวในรัฐบาลนั้นพุ่งกระฉูดหลังจากที่เมื่อวานนี้การประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวจบด้วยการที่รัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยไม่เข้าร่วมประชุมนะครับพลเอกประยุทธ์ใช้วิธีให้มหาดไทยกลับไปพิจารณาเรื่องนี้ใหม่แล้วกลับมาตอบคำถามของคมนาคมแต่ว่าเหมือนกับว่ารอยร้าวระหว่างภูมิใจไทยกับรัฐบาลหรือว่าพลเอกประยุทธ์เองนั้นก็น่าจะสู่จุดที่ยากจะถอยหลังกลับมาได้นะครับวันนี้นะครับมีวาระที่พลเอกประยุทธ์กับคุณอนุทินจะต้องประชุมกันเรื่องเอเปกที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับรายงานล่าสุดปรากฏว่าวันนี้คุณอนุทินในฐานะรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้นไม่ไปร่วมประชุมด้วยนะครับในการประชุมเรื่องเอเปกนะครับปล่อยให้พลเอกประยุทธ์อ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายดังนั้นเป็นวันที่2แล้วนะครับที่คุณอนุทินกับพลเอกประยุทธ์มีคิวต้องเจอกันแต่ไม่เจอกันแน่นอนว่าคุณอนุทินไม่อยากจะพูดว่านี่เป็นความไม่พอใจแต่ว่าสัญญาณการเมืองหลายคนก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติที่หลังจากการที่รัฐมนตรีภูมิใจไทยไม่ร่วมประชุมครม.วันรุ่งขึ้นคือวันนี้นะครับคุณอนุทินไม่ร่วมประชุมกับพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนอกจากเรื่องของพรรคภูมิใจไทยกับพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณของรอยร้าวที่ทะลุเพดานตอนนี้สัญญาณของรัฐบาลขาลงลามไปทั่วทุกพรรคแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเป็นรัฐบาลขาลงคนที่คาดหวังว่าจะเป็นรัฐมนตรีก็ต้องวิ่งเต้นกันเป็นรัฐมนตรีให้ได้ในวาระสุดท้ายไม่อย่างนั้นตกรถไฟรอบนี้ก็คือตกยาวปรากฏว่าในพรรคประชาธิปัตย์เองนะครับก็เกิดรอยร้าวขึ้นมานะครับระหว่างคุณเดชอิศขาวทองสสสงขลาซึ่งตอนนี้ก็ต้องถือว่าวางตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ภาคใต้นะครับนำทัพให้ประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งที่สงขลานั้นก็มีรายงานข่าวว่าที่ประชุมสสภาคใต้ของประชาธิปัตย์ซึ่งคุณเดชอิศนั้นเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้อยู่นะครับมีมติหรือมีสัญญาณเรียกร้องให้พรรคปลดจุติไกรฤกษ์ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับซึ่งหลังจากมีข่าวมาคุณเดชอิศก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่จริงนะครับไม่ได้เรียกร้องให้มีการปลดนะครับแต่ว่าพูดแค่ในที่ประชุมว่าให้ช่วยกันเข้มงวดกวดขันการทำงานของรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เรียกร้องให้ปลดแต่อย่างใดนะครับผู้สื่อข่าวพยายามถามคุณเดชอิศว่าได้โทรเคลียร์กับคุณจุติหรือยังนะครับคุณเดชอิศบอกว่าโทรหาจุติแล้วแต่คุณจุติไม่รับสายนั้นก็เป็นอย่างนี้ไปนะครับผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแล้วจะไปเป็นรัฐมนตรีจริงหรือเปล่าคุณเดชอิศบอกว่าไม่มีนะครับเด็ดขาดไม่มีแม้แต่ 1% ก็ไม่มีแต่ว่านี่ก็คือรอยร้าวที่ลามนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างภูมิใจไทยกับรัฐบาลหรือไม่ว่าจะเป็นกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันเองซึ่งเลือดก็เริ่มไหลลามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าความระส่ำระสายของรัฐบาลนั้นทำให้วันนี้มีการเปิดห้องคุยนะครับแล้วก็ปิดห้องคุยกันอย่าง กระฉุกละหุกนะครับฉุกเฉินนะครับระหว่าง3ป.พลเอกประวิตรนะครับพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์รวมทั้งคุณสันติพร้อมพัฒน์รักษาการเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับในบ่ายวันนี้มีการประชุมด่วนกันไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับว่า3ทหารเท่ากับสันติพร้อมพัฒน์รักษาการเลขาพลังประชารัฐพูดคุยกันเรื่องอะไรแต่บรรยากาศเกิดขึ้นหลังจากที่ภูมิใจไทยนะครับไม่ประชุมครม.กับพลเอกประยุทธ์และอนุทินไม่ประชุมกับพลเอกประยุทธ์2วันรวดเกิดขึ้นหลังจากที่มีข่าวว่ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นต้องการที่มีการปรับรัฐมนตรีเอารัฐมนตรีพัฒนาสังคมออกนะครับซึ่งตอนนี้ตัวคุณเดชอิศก็มีการปฏิเสธแล้วในที่สุดก็มีการประชุมกันของ3ป.เกิดขึ้นน่าจะเป็นไปเพื่อสกัดรอยร้าวของรัฐบาลด้วยกันเองนะครับในประชาธิปัตย์เองนั้นก็มีดราม่าเกิดขึ้นนั่นคือคุณถวิลไพศาลนะครับอดีตประธานคณะกรรมการกฎหมายของพรรคลาออกไปอยู่ก้าวไกลนะครับเรื่องนี้นะครับมีทั้งคนสนับสนุนนะครับมีทั้งคนวิจารณ์กลุ่มที่วิจารณ์มากหน่อยก็จะโจมตีว่าคุณถวิลอยู่ประชาธิปัตย์ไปอยู่ก้าวไกลนั้นเท่ากับก้าวไกลเป็นประชาธิปัตย์สาขา2หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนั้น คุณถวิลไพศาลออกจากประชาธิปัตย์ไปอยู่ก้าวไกลเนื่องจากพรรคประชาธิปัตย์ช่วงหลังไม่ได้สนใจเรื่องกระจายอำนาจซึ่งเป็นเรื่องที่คุณถวิลไพศาลทำมาเกือบจะ3ทศวรรษนะครับดังนั้นก็ไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปเพื่อสมัครสสแต่ไปในฐานะสมาชิกพรรคแต่แน่นอนว่าการไปแบบนี้คนที่ต้องการโจมตีพรรคก้าวไกลก็ต้องรีบฉวยโอกาสโจมตีขย่มเป็นธรรมดานะครับบางคนบอกว่าก้าวไกลเป็นประชาธิปัตย์สาขา2ราวกับว่าทั้งพรรคประชาธิปัตย์อพยพไปอยู่ก้าวไกลนะครับในประชาธิปัตย์เองก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณถวิลไปแบบนี้มันเป็นการเปลี่ยนข้างมากเกินไปนะครับงงว่าเกิดอะไรดังนั้นคุณถวิลซวยนะครับออกจากประชาธิปัตย์ผู้ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าข้ามค่ายมากเกินไปไปอยู่ก้าวไกลฝ่ายที่ไม่ชอบประชาธิปัตย์ก็บอกว่าถวิลมาแบบนี้มีพิรุธมาทำไมนะครับแต่นี่คือการเมืองที่ค่อนข้างระส่ำระสายและหนึ่งในสุดยอดของความระส่ำระสายวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ คุณแรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์ซึ่งเมื่อวานนี้มีการประกาศว่าตัวเองจะเป็นคนที่มากอบกู้สถานภาพทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ที่ยิ่งนานยิ่งมีอนาคตทางการเมืองซึ่งน่าหวาดเสียวมากกว่ายืนอยู่บนเส้นด้ายนะครับวันนี้คุณเสกสกลนะครับโผล่ไปที่สภานะครับแล้วบรรยากาศในการโผล่นั้นจริงๆคุณเสกสกลไม่ได้มีงานที่สภานะครับแต่ไปโผล่เหมือนกับอยากให้ผู้สื่อข่าวนั้นสัมภาษณ์ตัวเองยิ้มเพลเข้าไปนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อว่าการประกาศตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณเสกสกลนั้น ยอมรับแล้วนะครับว่าเกิดจากความหวาดระแวงพรรคพลังประชารัฐไม่มั่นใจว่าพลังประชารัฐจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่นะครับไม่มั่นใจว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นจะคุมพรรคพลังประชารัฐให้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ยิ่งไปกว่านั้นคุณเสกสกลมีการยอมรับเป็นครั้งแรกนะครับว่าพลเอกประยุทธ์เกือบจะโดนฆ่าทางการเมืองกลางสภาในเดือนกันยายน 2564 จากกระแสข่าวที่บางกลุ่มในรัฐบาลจะไม่โหวตหนุนพลเอกประยุทธ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจจนทำให้ผลของการลงมติคราวที่แล้วนั้นพลเอกประยุทธ์คะแนนไว้วางใจต่ำที่สุดน่าอัปยศที่สุดนะครับคุณเสกสกลประกาศว่าวันนั้นคือวันที่ชัดเจนแล้วว่ามีบางกลุ่มในรัฐบาลจ้องจะสอยพลเอกประยุทธ์กลางสภาดังนั้นวันนี้นะครับพรรคใหม่ของคุณโบ้ประกาศว่าจะไม่ให้ประยุทธ์โดดเดี่ยวเดียวดายขอปกป้องประยุทธ์ไม่ให้ประยุทธ์มีในสภาพของการถูกคนบีบไข่หน้าเขียวทุกวันต่อไปอีกฟังคำประกาศของแรมโบ้นะครับว่าขอสู้ตายไม่ให้พลเอกประยุทธ์ถูกบีบไข่ครับ
วันดีคืนดีถ้าเกิดว่าพรรค พลังประชารัฐไม่เสนอท่านนายกเป็นแคนดิเดตนายกอีกล่ะ ท่านนายกจะมีบ้านหลังจะมีประตูทางเดินออกไหมล่ะ อยู่ๆพลังประชารัฐบอก ไม่เอาไม่เสนอนายก หรือว่ามากดดันนายกหรือมาตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ลงคะแนนให้นายกอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เตรียมการตั้งแต่วันนี้ไม่มาหาบ้านหลังใหม่ไว้เผื่อนายกตั้งแต่วันนี้เนี่ย แล้วท่านนายกก็จะถูกกดดัน ภาษาบ้านผมก็บอกว่าจะมาบีบไข่นายกอย่างนี้ตลอดไม่ได้ผมไม่ยอม ผมจะไม่ยอมให้นายกโดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าเกิดพรรคเดิมมีปัญหาเนี่ยพรรคใหม่ก็จะเป็นทางเลือกที่ให้ท่านนายกตัดสินใจได้
แสดงว่าที่มองว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีสัญญาณไกลๆว่าจะไม่สนับสนุนท่านนายกต่อไป
เราไม่รู้ไงสถานการณ์ที่มาตั้งแต่4 กันยามาแล้วนะครับแล้วก็สัญญาณมามีการ มีมติออกไปแล้วก็ ออกไป21 คนอะไรที่ว่าเนี่ยแต่เราก็สัญญาณเราก็ค่อยมันก็ไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านหัวหน้าพรรคนะครับท่านพลเอกประวิตร จันทร์โอชาหัวหน้าพรรคนะครับลุงป้อมท่านคุมอยู่ มันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าท่านคุมไม่อยู่ล่ะ เราก็เป็นห่วงใยท่านเหมือนกัน ถ้าพลังประชารัฐ ไม่เสนอท่านนายกเป็นแคนดิเดตนายกเรา พรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคที่เสนอ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียว เท่านั้น
เงื่อนไขในการเสนอบัญชีนายกได้จะต้องมีสส25 คนนี่เรามั่นใจ
ไม่ต้องกังวลครับเรื่องนี้สบายมากถ้าเกิดพลังประชารัฐไม่เสนอแล้วท่านนายก ถูกพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอเป็นแคนดิเดตนายกนะ ผมนี่ไม่อยากจะพูดนะ สสที่เขารักนายกหลายเขตหลายพื้นที่เขารู้ว่าเขาได้เพราะไม่ได้เพราะพรรคเขาได้เพราะตัว อยากสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเขาได้เพราะพลเอกประยุทธ์ หลายเขตหลายพื้นที่หลายจังหวัด ดังนั้นสสคนที่มั่นคงต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไหลตามมาหมดครับเพราะกฎหมายเลือกตั้งเนี่ย โทษนะถ้ายุบสภาเนี่ย30 วัน สมาชิกภายใน30 วันยังไงก็ย้ายทัน ยังไงก็ย้ายทัน
นี่คือคำประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าในสุดพรรคของคุณโบ้นั้นจัดตั้งเพื่อ ไม่ให้พลเอกประยุทธ์มีชะตากรรมในอุ้งมือพลเอกประวิตรและพลังประชารัฐนะครับคุณโบ้บอกว่าสถานการณ์พลเอกประยุทธ์นั้นเหมือนกับการถูกบีบไข่และคุณโบ้จะเป็นคนปกป้องให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในการถูกบีบไข่อีกต่อไปด้วยการตั้งพรรคแบบนี้รวมทั้งประกาศแล้วนะครับว่าถ้าตั้งพรรคปุ๊บคนจากพลังประชารัฐจะไหลมาทันทีนี่คือสัญญาณว่าพลเอกประวิตรกำลังถูกเอาคืนอย่างหนักจากพลเอกประยุทธ์แล้วหรือไม่นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งวันนี้เกิดขึ้นที่สภานะครับมีความเคลื่อนไหวสำคัญหลายเรื่องหลังจากเกิดเหตุการณ์สภาล่มเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้จนถึงวันนี้ไม่มีวี่แววของสภาล่มแต่มีวี่แววของการย้ายข้ามค่ายอย่างรุนแรงจากฝั่งคุณธรรมนัสนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั้นตอนเกิดเหตุการณ์สภาล่มนั้นก็ไม่ได้แสดงตัวจนรัฐบาลนะครับล่มกลางสภาไปองค์ประชุมไม่ครบนะครับเมื่อวานนี้คุณธรรมนัสโผล่เข้าไปในสภาหลังจากถูกพรรคพลังประชารัฐขับเป็นครั้งแรกสภาจัดที่นั่งตั้งป้ายพรรคเศรษฐกิจไทยอย่างเรียบร้อยบังเอิญว่าขณะเข้าไปในสภานั้นเกิดภาพประวัติศาสตร์นะครับนั่นก็คือคุณธรรมนัสซึ่งอยู่พรรคพลังประชารัฐแต่มาตั้งพรรคใหม่นั้นยืนคุยกับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินซึ่งเพิ่งมีปฏิบัติการไม่ร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีกับพลเอกประยุทธ์ดังนั้นฝั่งหนึ่งนะครับไม่อยู่ฝั่งพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วออกมาทำพรรคใหม่อีกคนหนึ่งคุณอนุทินไม่ประชุมครม.กับพลเอกประยุทธ์นี่คือสัญญาณของการจัดขั้วอำนาจใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูกันเองนะครับว่าคุณธรรมนัสคุณอนุทินพลเอกประวิตรคุณเนวินกำลังจะขยับการเมืองครั้งใหญ่เขย่าทำเนียบหรือเปล่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาวันนี้ดูเหมือนจะยืนยันเส้นทางการเมืองใหม่ที่กำลังก่อตัวซึ่งก็แปลว่าอวสานของพลเอกประยุทธ์นั้นใกล้เข้ามาทุกทีนะครับวันนี้ในการประชุมเพื่อพิจารณาร่างกฎหมายต่างๆนั้นเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดหลายอย่างร่างกฎหมายของพรรคภูมิใจไทย2ฉบับถูกตีตกรวดนะครับซึ่งเป็นเรื่องประหลาดเพราะเป็นร่างกฎหมายของรัฐบาลร่างหนึ่งนั้นเป็นกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญานะครับที่เกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ถูกคุมขังก็ถูกสภาตีตกกลับไปนะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณว่ามันเกิดความพิลึกกึกกือในเรื่องของรัฐบาลขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเป็นร่างของพรบอนุญาโตตุลาการนะครับนอกเหนือจากร่างพรบของภูมิใจไทยจะถูกคว่ำลงไปนะครับอีก2ร่างที่มีการจับตามองกันก็คือร่างของสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลนะครับที่สัปดาห์ที่แล้วถูก ตกลงไปจากปรากฏการณ์สภาล่มล่มสภานะครับวันนี้เข้ามาพิจารณาได้เช่นเดียวกับเรื่องประมวลแพ่งให้สมรสเท่าเทียมนะครับปรากฏว่าทั้งสองร่างนั้นผลการพิจารณามีความแปลกประหลาดเกิดขึ้นนั่นก็คือ พรรคเศรษฐกิจไทยนะครับพรรคที่จริงๆสังกัดรัฐบาลนั้น14 สสสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยของคุณธรรมนัส ขยับมาโหวตให้ฝ่ายค้านย้ำนะครับเมื่อวานนี้คุณธรรมนัสถ่ายรูปคู่กับอนุทินกลางสภาซึ่งคุณอนุทินนั้นเพิ่งไม่ร่วมประชุมครม.กับประยุทธ์จันทร์โอชาและวันนี้ก็ไม่ประชุมกับประยุทธ์จันทร์โอชาอีกส่วนวันนี้ร่างกฎหมายภูมิใจไทยถูกคว่ำหลังจากนั้นนะครับ14 สสพรรคเศรษฐกิจไทยโหวตสนับสนุนร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลนะครับรวมทั้งมีสสของพรรคภูมิใจไทยนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับโหวตสนับสนุนร่างกฎหมายของพรรคก้าวไกลด้วยดังนั้นนี่ก็คือปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดอีกเหมือนกันนะครับที่14 เศรษฐกิจไทยกับ 6 ภูมิใจไทยนั้นโหวตสนับสนุนร่างกฎหมายของฝ่ายค้านซึ่งโดยตัวมันเองก็คือเท่ากับว่าสสฝ่ายรัฐบาลวันนี้ 20 คนนั้นโหวตสวนทางฝ่ายรัฐบาลนะครับนี่คือปรากฏการณ์ของการส่งสัญญาณทางการเมืองหรือเปล่าท่านผู้ชมก็ลองประเมินกันเองว่านี่คือความปกติหรือไม่ปกติทางการเมืองนะครับบรรยากาศการเมืองตอนนี้ถือว่าผันผวนเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าคุณโบ้ซึ่งประกาศอย่างมั่นใจว่าตัวเองจะเป็นคนตั้งพรรคนะครับให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับรวมทั้งมีการเปิดเผยด้วยว่าอาจจะถึงขั้นเชิญประยุทธ์มาเป็นหัวหน้าพรรคถ้าประยุทธ์ตกลงนั้น มีการบอกว่าจะเริ่มรวบรวมพรรคเล็กต่างๆนะครับรวมทั้งพรรคการเมืองอื่นๆให้หนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกพรรคแรกที่มีการประกาศโดยคุณโบ้นะครับคือพรรคพลังท้องถิ่นไทยของอดีตเจ้าพ่อกรุงเทพผู้ยิ่งใหญ่กรุงเทพชื่อดังคือคุณชัดเตาปูนหรือชัชวาลคงอุดมนั้นปรากฏว่าทันทีที่คุณโบ้ทาบทามเชิญพรรคพลังท้องถิ่นไทยมารวบควบกิจการกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อหนุนพลเอกประยุทธ์พรรคพลังท้องถิ่นไทยคุณโกวิทพวงงามนะครับประกาศว่าพลังท้องถิ่นไทยไม่ไปกับโบ้นะครับและโบ้ไม่ใช่คนที่มีสถานะจะมาคุยคุณชัดเตาปูนให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อยากจะให้คุณชัดเตาปูนและพรรคไปอยู่กับพรรคพลเอกประยุทธ์ขอให้พลเอกประยุทธ์มาคุยด้วยตัวเองนะครับถึงวันที่คุณชัชวาลคงอุดมนะครับบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าคุณอยากให้ผมไปอยู่พรรคของโบ้คุณมาคุยกับผมเองผมไม่รู้ว่าผมจะมองปรากฏการณ์คราวนี้ยังไงนะครับ ผู้ยิ่งใหญ่กรุงเทพประกาศแล้วว่าถ้าจะให้รวมพรรคกันนั้นประยุทธ์มาคุยกับผมนะครับขณะเดียวกันเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งในสภานะครับซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลใกล้จะไปเต็มทีคือเรื่องของพรรคเล็กซึ่งที่ผ่านมานั้นคนซุบซิบนินทากันมานานว่าเป็นพรรคซึ่ง รักการเกษตรนะครับเป็นพรรคซึ่งรักผลไม้นะครับชอบกินกล้วยจริงเท็จหรือเปล่าไม่ทราบแต่จริงๆคนไทยทุกคนก็ชอบกินกล้วยอยู่แล้วโดยเฉพาะกล้วยน้ำว้านะครับคนไทยกินเป็นอาหารแทนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับวันนี้พรรคเล็กเองนั้นคุณมงคลกิจมีการถ่ายรูปคู่กับพรรคฝ่ายเล็กๆนะครับพรรคเล็กหลายพรรคนะครับประกาศว่าต่อไปนี้กลุ่มพรรคเล็กทั้งหมด16เสียงนั้นจะโหวตสวนมติพรรครัฐบาลทุกเรื่องย้ำนะครับว่ากลุ่มพรรคเล็กทั้งหมดถ้าเป็นไปอย่างที่คุณมงคลกิจประกาศนั้น 16 กลุ่มสสในพรรคเล็กจะโหวตสวนทางรัฐบาลทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมูแพงไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันแพงแพงทั้งแผ่นดินค่าแรงถูกผู้สูงอายุนะครับนี่คือคำประกาศใหม่ที่น่าจะแสดงเห็นว่าพลานุภาพของคุณธรรมนัสกำลังแสดงตัวมันออกมา 18 คนจากพลังประชารัฐนะครับบวกกับ 16 เสียงถ้าเป็นอย่างที่คุณมงคลกิจพูดก็คือ 34 เสียงซึ่งเคยอยู่ฝั่งรัฐบาลนั้นตอนนี้กำลังแสดงท่าทีว่าจะหายวับไปในพริบตาและนั่นแปลว่าพลเอกประยุทธ์นะครับในการอภิปรายที่กำลังจะถึงนี้เข้าสู่เขตอันตรายทางการเมืองต่อให้จะลงมติไม่ได้ก็ตามแต่ว่า34 สสของรัฐบาลที่หายไปนั้นมีโอกาสจะทำให้เกิดความสับสนอลหม่านหรือการพลิกเกมทางการเมืองได้ทุกเมื่อแล้วนะครับยิ่งไปกว่านั้นหากถึงเดือนพฤษภาคม 34 สสกลุ่มนี้หากโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เข้าทางตันต้องลาออกทันทีนะครับสัญญาณของความระส่ำระสายทางการเมืองขั้นขีดสุดได้เริ่มต้นอย่างช้าๆแล้วและคงจะอีกไม่นานที่เราจะเห็นว่าละครการเมืองฉากนี้จะไปจบลงสู่ที่เรื่องไหนอย่างไรนะครับสำหรับเรื่องการเมืองน้ำเน่าของการแข่งแย่งอำนาจระหว่างกลุ่มนายพลและนักการเมืองกลุ่มต่างๆเดินหน้าต่อไปขณะที่การแก้ไขปัญหาประชาชนก็ไม่เคยได้รับความสำคัญในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และกลุ่มนักการเมืองน้ำเน่าต่อไปนะครับเมื่อวานนี้มีประชาชนหลายกลุ่มเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาวนาเครือข่ายหนี้สินหน้ากระทรวงการคลังยังคงไม่ได้รับการเหลียวแลต่อไปนะครับคนขับรถบรรทุกคนขับรถ10ล้อนั้นรวมตัวแก้ให้แก้ปัญหาน้ำมันราคาแพงคำตอบของสุพัฒนพงษ์รัฐมนตรีพลังงานถามว่าพวกคุณเดือดร้อนกลุ่มเดียวหรือเป็นคำตอบคล้ายกับพลเอกประยุทธ์ที่ถามว่าแล้วพวกคุณเดือดร้อนกลุ่มเดียวหรือคนอื่นเขาไม่เดือดร้อนกันหรืออย่างไรนะครับไม่มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันขณะที่ปัญหาชาวบ้านปัญหาคนจนปัญหาค่าแรงเมื่อวานนี้ม็อบแรงงานบุกไปหน้าทำเนียบขอพบพลเอกประยุทธ์ขอร้องทุกข์ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะได้เหยียบสะพานหน้าทำเนียบรัฐบาลถูกตั้งรั้วสกัดนะครับตั้งแต่บริเวณแยกนางเลิ้งได้พบแค่ข้าราชการประจำในทำเนียบแล้วก็ตะโกนพูดกันในระยะห่างๆไม่เคยเห็นยุคไหนที่ทำเนียบแสดงอาการรังเกียจเดียดฉันคนจนประชาชนมากขนาดนี้นะครับ เช่นเดียวกับปัญหาประชาชนกลุ่มอื่นคนขับแท็กซี่ยังไม่มีสัญญาณรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะแก้ไขปัญหาต่างๆแต่อย่างใดนะครับวันนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาลมีการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวรอพลเอกประยุทธ์อยู่เกิดปรากฏการณ์ที่น่าประหลาดก็คือ อยู่ดีๆพลเอกประยุทธ์เป็นคนมาบอกผู้สื่อข่าวเองว่าวันนี้มีเรื่องสำคัญจะแถลงนะครับผู้สื่อข่าวก็ฟังว่าจะแถลงเรื่องอะไรจะแถลงเรื่องน้ำมันจะแถลงเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนปรากฏว่าเรื่องที่แถลงนั้นส่วนใหญ่เป็นความว่างเปล่านะครับแถลงเรื่องปัญหาความยากจนแต่แถลงเรื่องของสถิติความจนนะครับซึ่งไม่ได้มีส่วนผูกพันหรือว่ามีส่วนในการแก้ไขปัญหาคนจนตรงไหนอย่างไรนะครับผู้สื่อข่าวพยายามจะถามเรื่องการแก้ปัญหาราคาน้ำมันพลเอกประยุทธ์ตอบเหมือนเดิมว่าน้ำมันมันก็แพงขึ้นทั้งโลกที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับก็คือ ไม่รู้พลเอกประยุทธ์วันนี้อารมณ์เป็นยังไงนะครับลงจากตึกมานะครับ เดินไปเห็นนักข่าวตะโกนทักนักข่าวหลังจากนั้นใช้เวลาค่อนข้างมากในวันที่บอกว่าฉันมีเรื่องจะสำคัญแถลงนั้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับไม่ขึ้นตึกบัญชาการนะครับเดินดูดอกบัวซ้ายทีขวาทีแล้วก็ทำให้คณะผู้ติดตามทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโฆษกหรือว่าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นก็เดินวนไปวนมาซ้ายทีขวาทีหมกมุ่นอยู่กับการดูปัญหาดอกบัวนะครับผมอดทนดูบรรยากาศทั้งหมดที่พลเอกประยุทธ์เสียเวลาในการชี้โบชี้เบดูปัญหาดอกบัวแทนที่จะดูปัญหาคนจนใช้เวลาทั้งสิ้นเกือบ2นาทีที่ ชายสูงวัยในทำเนียบรัฐบาลทั้งหมดนั้นหมดเวลาไปกับการดูดอกบัวและจบด้วยการที่มีรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ได้มีการสั่งการให้ข้าราชการทำเนียบรัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหาดอกบัวนะครับด้วยการปลูกดอกบัวให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาประชาชนนั้นไม่มีความคืบหน้านะครับผู้สื่อข่าวถามหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยกับความขัดแย้ง ของรัฐบาลด้วยกันเองว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับเรื่องของการประชุมครม.เรื่องของการประชุมรถไฟสายสีเขียวที่คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยทั้งหมดไม่เข้านะครับพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรพวกเธอมายุ่งถ้าเธอไม่ยุ่งเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับขณะเดียวกันเรื่องของความยากจนอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับผู้สื่อข่าวพยายามจะฟังนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จะแถลงเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนว่าอย่างไรนั้นคำตอบที่พลเอกประยุทธ์แถลงนั้นส่วนใหญ่ไม่มีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับขณะที่กลุ่มคนขับ10ล้อและคนขับแท็กซี่วันนี้ก็ยังคงมีการรวมตัวอยู่ที่บริเวณถนนวิภาวดีแล้วคนขับ10ล้อคนขับแท็กซี่พูดคล้ายๆกันเหมือนว่าสถานการณ์แบบนี้คนจนอยู่ต่อไปไม่ได้นะครับขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้แล้วอยู่แบบนี้ประเทศไม่ได้อะไรคนจนมีแต่จนลงจนลงและจนลงดังนั้นก็เป็นบรรยากาศที่ในทำเนียบเละ2วันรวดรองนายกไม่ประชุมกับนายก2วันรวดนะครับส่วนในสภาธรรมนัสปรากฏตัวพร้อมกับรองนายกที่ไม่ประชุมกับนายกหลังจากนั้นกลุ่มคุณธรรมนัสโหวตให้ฝ่ายค้านหลังจากนั้นกลุ่มพรรคเล็กซึ่งสังกัดรัฐบาลประกาศว่าต่อไปนี้จะโหวตให้ฝ่ายค้านถ้าไม่เรียกว่ารัฐบาลเละทำเนียบร้าวรอวันแตกไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับฟังเสียงความรู้สึกของคนจนคนขับแท็กซี่คนขับ10ล้อและคำตอบของพลเอกประยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาความยากจนราคาน้ำมันดูครับ
น้ำมันขึ้นราคางานก็น้อยแล้วก็ เราก็เป็นคนเหมาน้ำมันผู้รับผลิตเงี้ย งานแล้วทำให้งานเราเริ่มน้อยลงเลยครับมีปัญหามากเลย เพราะธรรมดามัน25 บาทกว่านี่มัน31แล้วบางที แล้วเราเหมาเส้นทางเงี้ยเหมาน้ำมันเงี้ยมีปัญหาครับเดือดร้อน งานเราก็ได้น้อยลงครับ
ถือว่าหายไปเยอะไหมครับ ถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้
โอ้โหมันก็ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ ธรรมดาเดือน20 กว่าตอนนี้เดือน10 กว่าเที่ยวเอง มันเขาแก่เขาแบกต้นทุนไม่ไหวเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็หายไปประมาณ 7-8 พันนะครับจากรายได้เดิมครับ
อยากฝากบอกอะไรกับผู้นำไหมครับ
ผมว่าท่านน่าจะแก้ปัญหาได้ดีกว่านี้นะครับช่วยเหลือพวกเราด้วยนะครับตอนนี้พวกเรากำลังแย่นะครับภาคขนส่งนี่จะโดนเยอะเลยครับงานหายไปเยอะ เศรษฐกิจมันก็พังไปหมดนะครับถ้าเราหยุดถ้าหยุดจะพังแน่ครับ น่าจะต้องช่วยเราบ้างครับขยับให้มันลงสักหน่อยก็ยังดีครับ ถ้าไม่เดือดร้อนพวกเราไม่ออกมาแล้วครับรถใหญ่ๆอ่ะ ถ้าไม่เป็นภาคขนส่งคนไม่อยู่ในจุดนี้ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกครับ อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือพวกเราบ้างครับ
นายกนี้ยังไงครับ
ผมว่าท่านแก้ปัญหาไม่ได้ท่านก็น่าจะต้อง ยุติมั่งนะครับ
ยุตินี่คือ
น่าจะลาออกมั่งนะครับ คนอื่นเขาก็พูดกันทั้งประเทศแล้วท่านน่าจะรู้ตัวแล้วนะครับ ผมก็ว่าเนี่ยพวกเราอดทนมาเยอะแล้วมาหลายรอบแล้วครับ ท่านน่าจะรู้แล้วทีเนี้ย
ทุกวันนี้ผมหาเงินเข้าบ้านไม่ได้เลย ถามว่าได้ไหมได้บางทีก็300-400ผมก็ยอม เพราะว่าเราจะจอดก็ไม่ได้และถูๆไถๆไปนะครับ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีทางแล้วครับ ต้องพยายามตัวเองว่าหนึ่งห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตาย ถ้าอยากได้รถ นี่แหละครับวอนผู้นำให้ช่วยหน่อยแล้วกัน
ปกติผมกลับอีสานอย่างเงี้ยกลับอีสาน
ราคาน้ำมันค่ะที่ถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องทบทวนการปรับภาษีน้ำมัน
ก็เมื่อวานก็หารือไปแล้วนะเดี๋ยวรอนิดนึงก็แล้วกันนะเราชี้แจงนะตอนนี้เป็นข้อหารือในรายละเอียดนะครับ ว่าถ้าเราปรับตรงโน้นตรงนี้จะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็มีแผนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเรื่องของการ อะไรกองทุนน้ำมันการใช้กองทุนน้ำมันการเตรียมวงเงินกู้กรอบวงเงินกู้ไว้สำหรับที่จะชดเชยตรงนี้แทนเรื่องนี้เดี๋ยวรออีกนิดนึง เพราะว่าการดูแลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องดูแลคนกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เราให้ความสำคัญกับคนที่มีรายได้ไม่มากอยู่แล้วเข้าใจไหม เพราะนั้นก็ต้องช่วยกันสิใช่ไหม ถ้ากลุ่มนี้ให้กลุ่มนี้มากแล้วกลุ่มอื่นก็ไม่ได้แก้ไม่ได้จะทำยังไง แล้วสถานการณ์เรื่องพลังงานเนี่ยผมว่ามันยังผกผันอยู่อีกเยอะนะ แล้วไม่ใช่ระยะสั้นด้วย แล้วเรา จะเอาเงินที่ไหนงบประมาณที่ไหนมาถมตรงนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมจะเห็นว่าเราก็ดูใน
นี่คือบรรยากาศความสับสนอลหม่านนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหายากจนจบลงด้วยการบอกว่าขอให้พวกเราต้องช่วยกันขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปได้แล้วนะครับอนาคตพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไรไม่ทราบที่แน่พลเอกประยุทธ์ไม่มีความมั่นใจที่จะทิ้งอนาคตไว้ในมือพลเอกประวิตรต่อไปอีกแล้วคุณแลมโบ้ประกาศแล้วว่าชีวิตทางการเมืองพลเอกประยุทธ์เผชิญกับการถูกบีบไข่และคุณแลมโบ้จะเป็นองครักษ์พิทักษ์พลเอกประยุทธ์ไม่ให้ถูกบีบไข่อีกต่อไปด้วยการตั้งพรรคซึ่งเมื่อคุณแลมโบ้ประกาศเป็นองครักษ์พิทักษ์การถูกบีบไข่หลังจากนี้นะครับก็จะมีการย้ายสสจากพลังประชารัฐมาอยู่พรรคใหม่ภายในระยะเวลา30วันนั้นสัญญาณยุบสภาน่าจะใกล้เต็มทีแล้วชะตาพลเอกประยุทธ์ณวันนี้อยู่ในอุ้งมือคุณแรมโบ้อีสานปกป้องพลเอกประยุทธ์จากการถูกบีบไข่ไปเรียบร้อยแล้วกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ำไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview Page Voice TV Overview YouTube Voice TV Website voicetv.co.th โทรทัศน์ช่อง 51 สวัสดีครับ